สายกินไม่ควรพลาดงานนี้กับงานเทศกาลอาหารเดินกินเดินเที่ยวเขตประเวศภายในงานก็มีการแจกคูปองเงินสดสามารถใช้เป็นส่วนลดสินค้าภายในงานได้ถึง 20 บาท พื้นที่ภายในงานเดินง่ายมากใครที่กลัวร้อนนี่ไม่ต้องห่วงเลย เดินเยอะๆก็ร้อนเหมือนเดิมล้อเล่นนะครับอาหารก็จะมีตั้งแต่ของคาวยันของหวานและร้านดังๆอีกมากมาย แนะนำให้หาอะไรทานให้อิ่มก่อนที่งบในกระเป๋าจะบานปลายนะครับบางทีอิ่มๆมาแล้วก็อดใจไม่ไหวสายตาได้เหลือบไปเห็นร้านพิซซ่าเลยแวะเติมท้องสักหน่อยเพียง 25 บาท ซื้อ 4 ชิ้นแถมอีก 1 ชิ้นอีกต่างหากแต่ต้องเผื่อกินร้านอื่นด้วยเลยจัดมา 2 ชิ้นพอหนาๆแป้งนุ่มๆแบบนี้เลยเติมพลังเสร็จแล้วก็เดินต่อ ในงานนอกจากจะมีอาหารแล้วยังมีเครื่องเล่นด้วยนะ หรือใครจะเป็นสายตักปลากระดาษงานนี้ก็มีเช่นกันมัวแต่ถ่ายของกินไม่ทันได้ถ่ายเครื่องเล่นเลย ถ้าถามว่ามางานนี้งบเท่าไหร่ถึงจะพอผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับทั้งราคาถูกทั้งอร่อยไปหมดงานจะเริ่มตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง5ทุ่มเลยนะครับวันจัดงานและสถานที่ผมจะบอกรายละเอียดให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ครับสุดท้ายก่อนกลับต้องลูกชิ้นทำเองร้านนี้เลยครับเป็นลูกชิ้นหมูที่ลวกทำใหม่แบบสดๆทั้งลูกชิ้นทั้งน้ำจิ้มลงตัวกันมากใครแวะไปผมแนะนำให้จัดชุดใหญ่เลยครับคุ้ม อันนี้ก็น่าอร่อย ร้านนี้จะขึ้นป้ายว่าเจ้าดังบ้านโป่งจะอยู่ช่วงประมาณกลางๆของงาน สุดท้ายนี้ใครไม่รู้ว่าจะไปไหน ผมแนะนำงานนี้เลยครับ จัดยาวๆตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 23 กันยายนนี้เลย สถานที่สวนอภิรมย์ประเวศใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีนุชอากาศดีอาหารอร่อยราคาถูกมากันเยอะๆนะครับ